คือไปเตือนเขาไม่ได้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะ
ก็แค่อ่าเอาอีกแล้วอีกแล้วเหรอ
ผมก็มีผมก็มีเกี่ยวกับรถชนเหมือนกัน
อยากให้เล่าอยากให้เล่าอ่ะแต่เวลาจะหมดแล้วอ่ะอยากเล่าเปล่า
เออ คือ อันนี้เดี๋ยวนี้ผมสรุปให้ได้นิดนึงคือ
เดี๋ยวขอทันเลยนะ
ระหว่างระหว่าง
เกินเวลาได้หรือเปล่านะ
ได้ได้ได้จัดเลยผมคุยเอง
เอ้ยเราก็ยังไม่ตอบเลย
เออได้ผมคุยเอง
อ่ะได้ได้ได้
นี่แหละคือช่วงช่วงนั้นซ้อมคอนเสิร์ต Partner in Crime ครับผมไปผมไปห้องซ้อมแล้วไอเพลง Wonderful Tonight
อ่า
ร้องในห้องซ้อมโอ้แย่มากอะโคตรแย่แย่แบบ
อ่า อ่า อ่า
แย่จนไม่เหมือนตอนร้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแล้วขากลับเข้าใจว่ามันฝังใจไป
เออ อืม
ผมก็ผมก็ขับรถอยู่ซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเตือนไว้ก่อนการขับรถต้องโฟกัสกับขับรถนะแต่ว่าพอมันมันมีเรื่องฝังใจอะไรเงี้ยผมก็
อ่ะ
ไม่ร้องไม่ได้วะแล้วก็แล้วเวลาร้องมันต้องเพิ่มความอินเหรอมันต้องหลับตาเหรอเนี่ยผมก็เลย
อ่า
<laughs> แล้วมันก็เลยแล้วมันแล้วแล้วคือผมก็เลยแบบมันก็เลยมันมีท่อนหนึ่งคือรถอะมันมันจอดอยู่มันมันมันติดรถมันติดกันอยู่แล้วผมก็เลยแบบ
อ่า เราติดอืม
เออร้องเพลงนั้นแล้วก็ ลืมตาขึ้นมาแล้วก็แบบเอ้า
ปึง
รถมันไหลแล้วเราเบรกไม่ทันปึ๊บแต่ไม่แรง ไม่แรงมาก
อืม
คือรถเขาไม่เป็นไรเลยแต่รถเราเป็นนะ
ถูก
ใช่
แล้วเราทำยังไง
ผมก็เลย ใช่ครับเรียกประกันครับรถมันจอดอยู่ก็เลยว่าพี่เดี๋ยวไปคุยกับผมข้างทางดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า อ่า
ผมพี่เองแหละแล้วผมเคลียร์เคลียร์ทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดไปบอกว่าผมมันนั่งร้องเพลงคือมันจะดูฉลาดน้อยทันทีเลยนะฮะก็เออแต่ว่าการขับรถมันต้องห่วงผู้ใช้รถถนนด้วยผู้ผู้ร่วมใช้เส้นทางด้วยใช่เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็
ใช่ผู้ร่วมใช้เส้นทางอ่า ใช่ก็คือ
ผมได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ
ที่สอนให้รู้ว่าขับรถอย่าร้องเพลงแล้วหลับตาคุณเป็นคนแรกเลยนะคะที่มาเล่าให้ดิฉันฟังว่าคุณขับรถไปแล้วหลับตาด้วย
คือผมกำลังคิดผมเล่าให้ แฟนๆฟังดีไหมว่ามันดูฉลาดน้อยมากเลยถ้าเล่า